สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้วิชาศิลปะนะคะ เราจะมาวาดดอกลิลลี่กันนะคะ เพื่อจะแรเงานะคะ มาวาดดอกก่อนนะคะ อย่างที่หนึ่งนักเรียนกะ เดี๋ยวครูจะมีทั้งดอกบานและดอกตูมนะคะ ดังนั้นดอกบานก็ให้ค่อนมาทางด้านขวามือ เล็กน้อยนะคะ เพื่อเว้นที่ไว้ให้ดอกตูมนะคะ กลีบแรกที่หนูจะต้องวาดก็คือ อ่า เดี๋ยวหาจุดกึ่งกลางเพื่อทำเกสรก่อน เราจะเอาเกสรดอกไม้ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกะ โอเค น่าจะขยับมาอีกนิดนึง ตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่คือจุดกึ่งกลางนะคะ ที่จะมีเกสร กลีบที่หนึ่ง ให้นักเรียนวาด ตามครูได้เลยนะคะ อ่า กลีบที่สอง ดอกลิลลี่มันจะโค้งเล็กน้อยเราก็ทำหยักๆได้นะคะ ปลายมันไม่สวย สามารถทำปลายมันหยักๆได้บ้าง อ่า ต่อไปกลีบที่สามนะคะ เป็นกลีบที่ขึ้นบนละกัน ปลายแหลมมันอาจจะไม่สุดนะคะ เราก็ค้างมันไว้ตรงกรอบได้ คล้ายๆดอกว่านสี่ทิศนะคะ กลีบที่สี่ปลายปลายไม่สุดเหมือนกันนะคะ เราก็ค้างไว้ตรงนี้ได้ ต่อไป กลีบกลีบที่ห้านะคะ อ่า ทำปลายให้แหลมนิดนึง กลีบที่หก โค้งไปหน่อย อ่า ต่อไปนะคะ กลีบที่หกมันใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวครูจะลบแล้วแก้ไขกลีบที่หก ต่อไปต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเกสร ให้เรียนขีดตรงขึ้นไปนะคะ อาจจะหยักบ้างเล็กน้อยนะคะ ให้มันดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีปลายของเกสรนะคะเหมือนฝ่าเท้าเด็กตัวน้อยนะคะ ต่อไป ทำให้เหมาะตาเรา กี่เส้นก็ได้นะคะตามชอบ ถ้าครูก็หนึ่ง สอง สาม สี่ละห้าละนะคะ อันที่หกนะคะ แล้วก็จะทำอีกอันหนึ่งเกสรที่เจ็ดนะคะประมาณนี้นะคะ อ่าลำดับต่อไป ดอกลิลลี่เนี่ย เขาจะมีลักษณะ ของเขาคือต้องมีจุดนะคะแต่ก่อนจะมีจุดเนี่ย อ่านักเรียนก็ลากไปก่อน นะคะลากเส้นกลาง ลากเพื่อที่จะให้แรเงาได้ง่ายขึ้นนะคะ เส้นกลางใบของเอ่อกลางกลีบแต่ละกลีบนะคะ ค่ะแล้วต่อไป เราก็ วาดดอกตูม อ่าดอกบานประมาณนี้เดี๋ยวมี ก้านของดอกนะคะ แล้วก็ มีดอกตูม มาเจอกันตรงนี้นะคะ อ่า มีดอกตูมอยู่ประมาณนี้ นี่คือก้านนะคะ แล้วก็ ดอกตูมก็ง่ายๆ โค้งขึ้นไปเฉยๆนะคะเสร็จแล้วก็ทำ เป็นรอยขีดซะหน่อย สองดอกแล้วกันนะคะ อ่า อีกดอกหนึ่งเอาเยื้องมาด้านนี้แล้วกันเป็นดอกเล็กๆ ดอกเล็กนี่ มันจะอยู่สูงกว่าดอกโตนิดนึงนะคะแต่ว่ากระดาษของเราเป็นแนวนี้ดังนั้น มันไม่พ้นไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ ใส่ เส้น เข้าไปนะคะ อ่าเสร็จแล้ว ลากก้านลงมานะคะ แล้วก็ อาจจะทำใบ อันนี้ใบนะคะ ตรงนี้ต้องโค้งสักหน่อย ใบของเขานะคะ ใบของเขา มีเส้นกลางเหมือนกัน จนสุดใบเลยนะคะ แล้วก็ในตรงนี้วาดอีกสักใบหนึ่ง เพื่อรักษาสมดุลให้กับ ให้กับต้น ให้กับกิ่งนี้เนาะ อ่า ค่ะ ต่อไปถ้าเรารู้สึกว่า อยากจะเติมอะไรเพิ่มเติมเราสามารถเติมได้เลยนะ แต่ครูว่า ของครูมันพอเหมาะกับกรอบละนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ขั้นการลงสี ก่อนที่เอาไม่ใช่ลงสีนะคะ วันนี้เราจะแรเงา ก่อนที่เราจะแรเงา อย่าลืมใส่จุด ไว้ด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วตอนท้ายหลังจากแรเงาเราก็อาจจะมาใส่ทีหลังเพิ่มเติมได้อีก ถ้าเกิดว่ามันไม่ชัดนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ใส่ไว้ให้ก่อน เล็กน้อยนะคะ เหมือน ใส่จุดถ้าเราลงสี ส่วนที่จุดนี้มันก็อยู่บนสีเหมือน ลักษณะ ใบหน้าของเด็กฝรั่ง อ่า ใส่จุดไว้เล็กน้อยนะคะ ต่อไป ทีนี้หาดินสอ สอง บี นะคะ ที่มีมาเตรียมไว้ แล้วก็คัตเติ้ลบัตที่เอาไว้ปั่นหูนะคะ หรือว่าเรียกว่าที่ปั่นหู ค่ะ นี่คือดินสอ สอง บี นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ดินสอธรรมดาได้ แต่สีมันจะไม่เข้มหน่อยนะคะ แล้วก็คัตเติ้ลบัตนะคะ พอได้มาแล้ว เด็กๆก็ ลงขอบ เดี๋ยวครูคงต้องเหลาดินสอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ พอได้แล้ว ก็ ตรงไหนมีขอบให้นักเรียน ลงเข้มๆไว้ นะคะ ตามเส้นขอบ ลงเข้มแล้วก็ลงอ่อนมานิดนึงก็ได้นะคะ อ่า แต่ขอบนี้ขอเน้นเข้มนะคะ เส้นกลาง ด้วย ตรงไหนที่มีเส้น เส้นที่เราเขียนดินสอไว้นะคะ เสร็จแล้วด้านนี้ นี่ก็เหมือนกันนะคะ ลงขอบเพิ่มเติม อ่ะ เสร็จแล้วคัตเติ้ลบัดที่เราหามาเมื่อกี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ นะคะ นักเรียนก็เอามาเลย เอามาเหมือนแต้มเข้าไปตรงที่เรา ลงเข้มไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ลากเข้ามาใส่ตรงพื้นที่มันเป็นสีขาวนะคะ ระบายออกไป อ่า ตรงนี้เราเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ มันจะได้ดูเหมือนไล่สีไปด้วยนะคะ แต่จริงๆเป็น สีดินสอนะคะ อืม ตรงนี้รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเข้มก็ใส่เพิ่ม อีกหน่อย ต่อไป จุด ถ้าเกิดว่าเห็นมันจางลงเราใส่เพิ่มนะคะ ให้มันดูเข้มขึ้น อ่าในส่วนของกลีบต่อไปก็ทำเหมือนกันแบบนี้นะคะ นักเรียนทำเข้มที่ขอบมันก่อน จับดินสอแบบเอียงๆแบบครูก็ได้นะคะ เสร็จแล้วพอเข้มที่ขอบแล้วเราก็ไล่เข้ามา ในส่วนของในกลีบ ดอกด้านในแล้วก็ เหมือนไล่สีบางๆเข้ามาด้วยนะคะ อ่าแต่ขอบนี้ให้เข้มกว่าเขาหน่อย แล้วก็ไล่อ่อนๆไปนะคะ เพื่อให้ดูรับกันรับกันสวยๆนะคะ อ่า แล้วเส้นกลางดอกการกลางกลีบดอกหนูก็ทำเข้ม แล้วก็ทำอ่อน อ่า ใช้ คัตเติ้ลบัดมาช่วยไล่ ต่อไปใส่จุดนะคะ เพิ่มเติม เพราะว่ามันจางไปมันก็ มองไม่ชัด ความเหมือนมันจะลดลงนะคะ ดังนั้นเราใส่เพิ่มไป อ่า กลีบอื่นๆทำเหมือนกันนะคะ ที่เราทำกลีบดอกให้มันมีจุด อย่างน้อยมันก็แสดงให้เห็นความต่างของ ส่วนของใบ หรือว่าว่าอันไหนเป็นใบ อันไหนเป็นกลีบดอกนะคะ เพราะว่าในรูปนี้เราทำใบไว้สองใบด้วย แต่เราใช้การลง ลง เอ่อ ลงแรงเงาเอานะคะ ดังนั้น จะแยกให้เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีความต่างตรง รายละเอียดส่วนที่เป็นจุด ลงขอบเข้ม แล้วก็ไล่ สีอ่อนเข้าไปข้างในนะคะ ลงดินสออ่อนๆไล่เข้าไปข้างใน เป็นเหมือนการไล่สี อ่า มันจะได้ดู ดูนุ่มนวลอีกหน่อยนึง นะคะ แล้วก็อย่าลืมเส้นกลาง กลีบดอก ใส่เข้มแล้วก็มีอ่อน เหลือบมาข้างๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จัดการ ใช้คัตเติ้ลบัด ลง อ่า ใส่จุด ให้เห็นลาย ที่โคน แต่ละกลีบนะคะ อ่า ต่อไปอีกสามกลีบที่เหลือให้นักเรียนลงเลยนะคะ แล้วเราจะมาระบาย เอ่อ แรงเงาในดอกตูมด้วยกัน ต่อไปเราจะมาลงสีดอกตูมกันนะคะ ลง เอ่อ ลงดินสอที่ดอกตูมกัน มาแรงเงานะคะ ก็เหมือนเดิม ลงขอบเข้มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ตรงไหนเป็น เส้นเราลงเข้มเลย แล้วก็ไล่อ่อนมานิดนึง ด้านข้างๆนะคะ ในส่วนของ ก้านก็เหมือนกันนะคะ ลงเข้มที่ เส้นมันเลย พอลงเสร็จแล้ว ก็ใช้คัตเติ้ลบัด ไล่เหมือนเดิมนะคะ อ่า ตรงไหนมัน อ่อนเข้มไม่ตามที่ต้องการเราก็ปรับแต่งได้นะคะ ตามที่เราชอบเลยเราชอบยังไง ถ้าชอบ ออก บางๆไม่ไม่ไม่ต้องดำเข้มเกินหนูก็ลงแค่ขอบไม่ต้องไล่เข้ามาตรงกลางนะคะ แต่ถ้าต้องการให้มันออกเข้มนิดนึงก็ ไล่ไล่ดินสอเข้ามาด้วยนะคะอ่ะอันนี้เป็นดอกดอกนี้ก็ให้ลงแบบนี้นะคะส่วนใบ เหมือนเดิม ทำเข้มที่ขอบ ขอบใบ แล้วก็ไล่มานิดนึง เพื่อใช้คัตเติ้ลบัดช่วยนะคะ อ่า แล้วก็ใช้คัตเติ้ลบัด ไล่ ไล่หรือว่าระบายนั่นเองเกลี่ยให้ดินสอมันเข้ามาในส่วนที่ยังเป็นสีของกระดาษอยู่นะคะ เส้นกลางใบยังไม่ยังไม่เข้มพอ ครูก็จะลากนิดนึง เพื่อให้ดูเด่นขึ้นมานะคะ อ่า ที่เหลืออีกดอกนึงกับอีกใบนึงให้เรียนทำเลยนะคะแล้วเราก็มาดูตอนจบกัน สุดท้ายอย่าลืมลงชื่อของคนทำนะคะผลงานก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืม ส่งมาอวดรูปที่ใต้โพสต์ได้เลยนะคะเด็กๆ